ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับผมในอดีตไม่เคยมีความรู้ทางด้านการอาหารใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความรู้ทางด้านการออกแบบและดีไซน์ แต่ด้วยความรักในศาสตร์อาหารสไตล์ molecular เขาจึงได้เริ่มขวนขวายนะครับผมจากสถาบันที่มีแต่เชฟระดับสามดาวมิชลินมาสอนเขาเต็มไปหมด วงเล็บไม่เคยต้องเสียตังค์สักแดง เพราะสถาบันนั้นคือ YouTube ครับ หลังจากที่เขาได้ขวนขวายนะครับผมจากเว็บไซต์ต่างๆผ่าน YouTube นะครับผมเป็นเวลาหลายปี จนบัดนี้เขาได้กลายเป็น Top สิบ เชฟสไตล์อาหาร molecular ของเมืองไทย และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะออกมาพบกับเราแล้ว เชิญพบกับเขาครับเชฟแนนลีลาวัฒน์ครับ เชฟครับ มั่นใจในศาสตร์การทำอาหารสไตล์ molecular ของเรามากน้อยแค่ไหน
มั่นใจมากครับ เพราะว่าถ้าไม่มั่นใจคงไม่มาครับ แล้วก็วันนี้ครอบครัวมากันครบเลยครับ
มาดูชัยชนะของเชฟนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหจะใช้เทคนิคอะไรครับในการเอาชนะเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
วันนี้ผมจะนำเสนออาหาร molecular นะครับในสไตล์ modern ที่มีความอร่อยครับ
แสดงว่าพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
งั้นเรามาดูกันว่าวันนี้เรามีเชฟกระทะเหล็กท่านไหนบ้างครับ
และพวกเขาเหล่านี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น เชฟบุญธรรม เชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรป เชฟเอียน เชฟกระทะเหล็กอาหาร modern cuisine แนวอิตาเลียน เชฟหนุ่ม
เชฟแนนครับจะเลือกท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กท่านไหนครับ
เพราะผมทำอาหาร modern cuisine สไตล์ molecular ผมขอท้าชิงเชฟหนุ่มครับ
เชฟหนุ่ม สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหาร modern cuisine แนวอิตาเลียน เชฟผู้หลงใหลในศาสตร์การทำอาหารแนววิทยาศาสตร์แบบ molecular พร้อมการผสมผสานกับวัตถุดิบที่มีกลิ่นอาย ความเป็นอาหารอิตาเลียนได้อย่างลงตัว ด้วยประสบการณ์ด้านการทำอาหารจากประเทศอังกฤษกว่า สิบ ปี เคยผ่านการทำงานกับเชฟชั้นนำระดับโลกอย่างกอร์ดอนแรมเซ่และเฮสตันบลูเมนทอน
มันเป็นการทำอาหารที่ใช้วิทยาศาสตร์เทคนิคต่างๆเพิ่มเข้ามาบางอย่างเราจะใช้วัตถุดิบของที่เป็นอิตาเลียนผมคิดว่าผมเข้าใจในวัตถุดิบเราใช้หลักในการปรุงให้ถูกต้องและผมเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะสามารถเชิดชูวัตถุดิบให้มันน่าทานน่าลิ้มลองมากขึ้นนะครับ
และนี่ล่ะครับเชฟหนุ่มสุดยอดเชฟกระทะเหล็กผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้ท้าชิงทุกคน และในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่าผมจำได้ว่าภายใต้ท้องทะเลอันดามันอันกว้างใหญ่มีวัตถุดิบชั้นเลิศชนิดหนึ่งที่มีลักษณะและรูปร่างที่แปลกตามีขนาดใหญ่เนื้อแน่นและมีไขมันน้อยในวันนี้ผมจึงอยากให้เชฟยอดฝีมือทั้งสองได้ลองรังสรรค์วัตถุดิบชนิดนี้ให้กลายเป็นสุดยอดเมนูอาหารให้ได้ลิ้มลองดูบ้าง
เชฟแนน คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟกระทะเหล็กไหม
ถ้าคุณได้เห็นอาหารของผมในวันนี้ คุณจะเสียใจที่ได้เตรียมตัวมาน้อยเกินไปครับ
เชฟกระทะเหล็กล่ะ คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟผู้ท้าชิงไหม
ผมไม่เคยเตรียมตัวมาน้อย การแข่งขันทุกครั้งผมจัดเต็มเกินล้านเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง
และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ ปลากระทงร่ม
สำหรับวัตถุดิบในวันนี้ก็คือปลากระทงร่มปลาจากทะเลอันดามันถือว่าเป็นปลาทะเลที่ว่ายน้ำเร็วทำให้เนื้อค่อนข้างแน่นและตัวใหญ่และในวันนี้เชฟทั้งสองจะเนรมิตวัตถุดิบปลากระทงร่มออกมาได้พิเศษขนาดไหนกับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิงเชฟแนนและเชฟกระทะเหล็กอาหาร modern cuisine แนวอิตาเลียนเชฟหนุ่มกับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ สี่ เมนู โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ หนึ่ง ด้านรสชาติความอร่อย สอง ด้านความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งจานให้สวยงาม สาม การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ อาเรคูซิน
โอ้วันนี้ครับผมรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับเอาวัตถุดิบมาแปลกอีกแล้ว
ท่านแน่ จะอุ้มไหวไหมครับเนี่ยเชฟแต่ละคน
อ้าว ต้องดูนะครับตอนนี้ผู้ช่วยห้ามขึ้นไปนะครับดูครับนี่
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
เชฟหนุ่มเชฟกระทะเหล็กนักบู๊ของเราปลานี้นะครับเขาเรียกว่า sailfish ใช่ไหมฮะ
ครับ sailfish ก็คือปลาเรือใบนั่นเองนะฮะเป็นหนึ่งในตระกูล
ครับผม
marine นะครับหรือปลากระทงนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้เขาเรียกกระทงอะไรฮะ
กระทงร่มครับผม
ครับ
ฮะเรียกทำไมเรียกกระทงร่มฮะคุณคุณโน่ฮะ
ลักษณะของครีบเหมือนร่มเรือใบนะครับด้านบน
ออกข้างบนอ่า
นะครับใหญ่ๆหน่อย
ถือว่าไม่ไม่ค่อยเห็นกันง่ายๆนะแบบนี้
นี่เอานี่เลยครับ dry ice ครับ
เกลือ dry ice หรือเกลือครับ dry
เกลือ
dry ice ครับ
ice
dry ice ครับเอา dry ice มา
เอามาลูดลูดเมือกมันออกนะฮะ
อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะปลานี่เมือกมากแล้วคาวมากนะครับ
ครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับได้นำเอาไดรไอซ์แบบเกล็ดนะครับมาผสมกับน้ำเล็กน้อยแล้วก็มาพอกที่ตัวปลานะครับเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำแข็งแห้งเนี่ยล้างกลิ่นเมือกแล้วก็คาวออกไปด้วยล่ะครับ
โอ้
เออเห็นไหมฮะ
นะครับ
วิธีการทำปลาสองคนก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
นี่ครับนี่ครับดูการแล่ปลาของทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับเชฟแมนวันนี้นะต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันอาหารสไตล์ modern cuisine แบบ molecular
ครับ
นะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี่ชำนาญในเรื่องของอาหารสไตล์ molecular มากนะครับผมที่ออกเป็นแนววิทยาศาสตร์หน่อย
ครับ ฮะ
ครับนี่ถึงใช้
นะครับ
dry ice ใช้น้ำแข็งแห้งนะครับถ้าเป็นแบบดั้งเดิมป่านี้ก็อาจจะเป็นเกลือน้ำมะขามเปียกอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ ใบคอย
ใบคอย
ลูดใบข่อยลูดกันไป
อะไรอย่างนั้น
นะ
ปลานี่ก็ถือว่าจัดว่าเป็นประเภทปลากีฬาของทางเมืองนอกเขาที่เขาจะตกกันอ่าครับ
คนจะชอบตกมากนะครับเพราะสนุกนะครับมันยื้อยื้อเหยื่อได้ดีนะครับ
ฮะ ครับผม
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอยู่ในทะเลอันดามันทะเล
ครับ
ครับ
อินโดเพราะว่าเขามีชื่ออยู่แล้วนะครับว่าว่าเป็นอินโดเซล
ครับผม อินโดแปซิฟิกครับ
อินโดแปซิฟิกนะครับอินโดซี
ครับผม
วิธีการแรกของเชฟสองคนเหมือนกันเลยนะฮะ
ฮะ
คือเลาะจากสันหลังลงมา
ครับผมแล้วก็มีผ่าตรงกลางก่อน
หาผ่าตรงกลางก่อนแน่นอน
นะครับเนี่ยครับ มีต้องคมมากนะครับแบบนี้
ใช่ครับ
สองตัวที่รวมกันประมาณกี่กิโลครับ
คือสองตัวนี้ประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับคิดเป็นเงินนี่ก็ประมาณ
ครับ
สี่หมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับสำหรับอาหารจานนี้
โอ้โห
โอ้โห
ธรรมดาผมไม่เคยเห็นว่าเขาไปทำอะไรกินนะเห็นเขาตกแล้วก็ปล่อย
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะปล่อยกันนะครับอันนี้คงคงลาก
นะครับ ครับผม
เค้กเค้กไม่ต้องล้อหัวแล้วหัวออกไปเลย
อวนลากอะไรมาได้นะครับคงไม่ใช่ปลาตกเพราะว่าส่วนใหญ่นักตกเขาจะตกแล้วปล่อย
ครับผม ตอนนี้นะครับผมทางเชฟกระทะเหล็กของเราได้หั่นชิ้นส่วนได้ไปแล้วนะครับครึ่งตัว นะครับผมเป็น
เค้กเอานี้ไป
strip
ฮะ
แล่เลย
มาแล้วนะฮะตอนนี้กำลังจัดการอีกครึ่งครึ่ง
เนี่ยเอานี้ไปแล่เลย
แร่สวยนะฮะแร่สวยครับ
บน ครับผมสวยครับ เชฟผู้ท้าชิงเชฟแนนนะครับผมที่มาท้าชิงในวันนี้เนี่ยนะครับผมเมื่อก่อนนะครับไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องของการทำอาหารเลยแต่ว่ารักในการทำอาหารสไตล์ molecular มากเลยไปแบบศึกษาเองจากทาง
อืม
YouTube ครับ นะครับเป็นเวลาหลายปี YouTube ครับผม
แล่ไปเลยแล่ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
โอ้โห
ฮะ เรียนเองเลยจนทุกวันนี้เขาติด top สิบนะครับผมของเมืองไทยเลย
นี่
นี่ครับไปแช่ในน้ำอะไรเอ่ยน้ำแข็งแห้ง
ในน้ำแข็งแห้งเหมือนกันครับ
ครับผม
แช่น้ำแข็งแห้งในน้ำนะฮะเพื่อ
ที่ใส่ในน้ำแข็ง
ฮะ
ไล่คาวทั้งกันครับ
ในขณะที่เชฟหนุ่มนะครับผมเชฟกระทะเหล็กอาหาร modern cuisine ของเราเนี่ยนะครับผมเคยมีประสบการณ์ทำอยู่ที่โมโม่สเก็ตนะครับที่อังกฤษ
ครับ
นะครับทำอาหารกับโกลเด้นแรมซี่กับเฮสตันบลูแมนตัลนะครับผม
กอร์ดอนแรมเซ่ นะ ครับ
มีประสบการณ์มากมายเลยทีเดียววันนี้ต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าทางผู้ท้าชิงบอกว่าจะทำอาหาร molecular แบบอร่อยให้เชฟกระทะเหล็กทานครับนี่ครับดูวิธีแล่ปลานะครับผมสวยงามนะครับนี่ของทางเชฟผู้ท้าชิง
ฮะนี่เป็นเส้นฮะใช้ได้
นี่ถือว่าประสบการณ์เขาเยอะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนไม่
ครับ
ใช่
ได้ฝึกเรียนจาก YouTube
เป็นเรื่องเป็นราว
ครับผมหัด
แล้วเขา
อ่า
เองหมด
ทำได้ขนาดนี้นะครับดูวิธีการมองลายเนื้อปลาอะไรก็แล้วแต่เขาทำได้ดีนะฮะ
ฮะ ครับ
แต่ผมอยากเห็นของเล่นของทั้งสองทีมมากนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นสไตล์ molecular อยากรู้ว่าแกจะควักอะไรออกมากันบ้าง
ฮะ
นะ
เอาละครับอันนี้เริ่มแล่เป็นก้อน
สวยฮะสวยฮะ
สวยครับ
สวยงามแล้วนะฮะ
อ่าเลาะหนังแล้วนะครับ
อันนี้เป็นการทำแบบญี่ปุ่นแล้วครับ
ครับ
รับรองได้ฮะ
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับอันนี้เป๊ะเลย
นี่เนี่ยเลาะเอาหนังออก
โอ้โหสวยงามครับมีฝีมือจริง
ฮะ ไม่ใช้หนังนะครับ
โอ้ว้าว
โอ
ๆโอ้สว้ยครับ
ใช้ได้ครับ
ตอนนี้ครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กกำลังหั่นเป็นชิ้นเล็กๆโอ้ส่วนส่วนตรงนี้เหมือนโทโร่เลยนะฮะเหมือนโอโทโร่เลยนะครับผมสีสวยงามมากนะครับอาจจะเป็นส่วนที่แบบว่ามีไขมันเยอะหน่อย
อ่า สีสวยนะฮะ นี่แกหั่น นะลักษณะแกหั่นเป็นแท่งนะฮะ
แต่ผมว่าปลาชนิดนี้มันว่ายน้ำเร็วนะไม่น่าจะมีแบบว่าไขมันอะไรมากมาย
ไขมันน้อย
อ่าถูกต้อง
ไหมฮะ
เขาแข็งแรง
ครับ
ครับ
มากนะครับ
ก็ดูดูดูลักษณะกล้ามเนื้อสิฮะ
ครับ
ครีบหลังเขาเนี่ยเวลาโบกซ้ายโบกขวาจะทำให้เขาพยุงตัวแล้วเขาหนีศัตรูได้เร็ว
ใช่ ครับผม
เวลาตกถึงสนุกคน
อ๋อ
ฮะ
ตกปลาเพราะว่าเขาแข็งแรง
ครับ
นะครับความเร็วนี้เขาว่ายได้เร็วสุดหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะปลาพวกนี้
โอ้โหเร็วมาก
ครับเร็วมาก
โอ้โห
นะเหมือนรถยนต์เลย
รถยนต์วิ่งค่อนข้างเร็ว
รถยนต์ครับ
ครับ
เลยนะฮะ
อ่าแล้วครับตอนนี้ผู้ช่วยเชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังปั่นอะไรอยู่เหมือนเป็นเครื่องแกงหรือเปล่าฮะ
เป็นเครื่องแกงอ่าผมว่าใช่
คุณชาคิดครับ
ครับผม
ในตอนนี้นะครับผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังทำพริกแทนดูรี่นะครับข้างในนั้นคือมีขิงกระเทียมเม็ดยี่หร่าคั่วเม็ดผักชีคั่วพริกป่นขมิ้นผงแล้วก็มีพริกปาปริก้ามีการัมมาซาร่าน้ำมะนาวมะเขือเทศบดน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยปั่นเข้าด้วยกันแล้วผสมกับครีมเฟรชเป็นพริกแทนดูรี่ล่ะครับ
พริกแทนดูรี่โอนี่แหละอินเดียแท้ๆอ่า
โอ้โห มาแปลกครับทำสไตล์เป็นอาหารอินเดียเลยนะครับเนี่ย วันนี้นะคณะกรรมการของเรานะครับผมท่านแรกพี่นีโน่ครับ
สวัสดีครับ
และครั้งแรกกับรายการเราครับคุณตองภัครมัย สวัสดีครับ และท่านสุดท้ายนะครับผมพี่บีอนันต์โรจน์
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กกำลังเหมือนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า
ไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นถั่วลันเตาอ่ะครับ
ไม่ใช่เป็น หรือเป็นอะโวคาโดนะครับเหมือนแบบว่าสไตล์แบบของเม็กซิกัน
คุณชาคิดครับที่เห็นเนี่ยนะครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กกำลังทำซอสอะโวคาโดนะครับโดย
ครับผม
อ๋อ
เขาใช้อะโวคาโดนะครับแล้วก็ยังมีเกลือน้ำมะนาวเหลืองนะครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะฮะเป็นซอสในหนึ่งชนิดนะครับของปลาสามน้ำล่ะครับ
ปลาสามน้ำ
ปลาสามน้ำอ๋อ เอาละครับอันนี้ก็จะต้องมีรสมันออกเปรี้ยวออกหวานนิดๆ
อ่า เอาละครับตอนนี้ทางผู้ช่วยเชฟผู้ท้าชิงก็เอาปลาทันดอรี่เนี่ยนะครับผมอ๋อถุงสุญญากาศครับ
อ๋อใส่ซูวิทครับ
ถุงซูวีนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปซูวีแน่นอนแบบนี้
เชฟคนนี้เป็นเชฟ molecular
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีกรรมวิธีของ molecular ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายครับ
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้า
ครับ ผ่านไป
สี่
นาที
แล้วสิบห้านาทีนะครับเหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาทีเท่านั้น
สิบห้านาที
วันนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นศึก molecular ตอนนี้ยังไม่เห็นความเป็น molecular เท่าไหร่
ยังครับเพิ่งเห็นถุงซูวิทอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ยังนะครับ อ่าใช่ครับ
นั่น
นี่นี่
โอ้โห
อันแน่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 อันแน
นี่นี่นี่ โอ้ ยนี่ครับนักบูมาแล้วนะครับผมประคุณ
่
เสียวมือเหลือเกิน
นะฮะ
นี่เป็น entertainment อย่างหนึ่ง
อ่า
แทนดูรี่ได้ยังครับ
นะเป็นการให้ความบันเทิงท่านผู้ชมอย่างหนึ่ง
ใช่แล้วอากลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับนี่อะไรเกล็ดขนมปังหรือเปล่า
ลักษณะเหมือนมี
เอ๊ะเกลือฮะ
คุณจักริดครับ
เกลือ
เกลือ
ฮะ
ตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงกำลังหมักปลานะครับที่เห็นอยู่นั่นก็คือเกลือนะครับเป็นเกลือหมักนะครับในเกลือนั้นมีผิวส้มนะครับเลมอนมะนาวแล้วก็ทาราก้อนสับละเอียดนะครับเขาบอกว่าจะทำให้เกลือเนี่ยมีกลิ่นหอมสดชื่นแบบไซตรัสใช้หมักปลาในเมนูไข่มุกแห่งท้องทะเลเหนือแล้วครับ
ครับผม โอ้โห
ไข่มุกแห่งท้องทะเลเหนือ
เมื่อกี้เมื่อสักครู่พาไปอินเดียตอนนี้พาไปไซปรัสไปแถบแถวกรีกแถวอะไรอย่างนี้แล้ว
ฮะ
ด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้ครับผมทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมเอาปลาลงมาจี่ในกระทะ
ไปแล้วครับลงแล้วครับ เตาไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ทำปลาผมว่าไฟแก๊สอาจจะแรงไปทำให้เนื้อปลาสุกจนไม่อร่อย
นะครับ
ใช่ครับ
ฮะ ครับผมแล้วก็ไม่น่าจะแบบว่าสุกหมดนะครับผมน่าจะ
คล้ายๆครับ
ฮะ
คล้ายๆเหมือนเวลาทำทูน่าแหละครับแบบว่าสุกแค่รอบนอก
เซียสหน่อยๆใช่ไหมฮะ
รอบนอก
นะฮะ
กลางๆยังดิบอยู่
ค่ะ
ครับ
เนี่ยกลับกลับด้านแล้วเห็นไหมฮะ
เนี่ยเริ่มกลับด้านแล้วนะครับ
แกไม่ต้องการให้สุกมากนี่แค่เซียสฮะอันนี้เรียกว่าเซียสฮะ
จริงๆด้วยเนื้อเริ่มขาวแล้วนะคะเนี่ย
ฮะ
เหมือนทูน่าเลยเหมือนปลาทูน่าเลยเหมือนเลยครับผม
ทำเหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ
โอ้สวยงามมันน้ำมันก็ใช้น้อยนะครับไม่ถือว่าไม่ได้ใช้เยอะเลยประมาณสัก
ฮะแล้ว แล้วกลิ่นหอมนะฮะเนี่ยปลาที่คาวมากๆพอสุกเนี่ยกลิ่นมันหอมนะฮะ
ช้อนโต๊ะเอง ครับ
มาอย่างเงี้ยเนี่ยเราได้กลิ่นชัดเจนเลย
เกลือพริกไทยนี่ก็จบแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
นี่ไงฮะนี่เอาไปไปใส่ในเครื่องซูวีแล้วละครับ
เครื่องซูวี ครับผม
อันนี้เป็นความน้ำร้อนนะที่ต้มที่อุณหภูมิแล้วแต่ที่จะตั้งไว้
ไม่เดือด
น่าจะประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าองศานะครับ
หกสิบหกสิบห้าอะไรทำนองนี้
ไม่เดือด
คิดว่า
คุณจักริด
ฮะ
ครับผม
ครับอุณหภูมินั้นน้อยกว่านั้นนะครับประมาณ
ครับ
สี่สิบห้า องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีในการที่เขาซูวีเนี่ยนะครับหลังจากที่เอาพริกแทนดูรี่มาหมักกับปลานะครับจะทำให้เนื้อปลานั้นหวานแล้วก็ได้กลิ่นเครื่องเทศนะครับในเมนูปลากระทงร่มห่มผ้าละครับ
ปลากระทงร่มห่มผ้า
ปลากระทงร่มห่มผ้า นะฮะ อ่าตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับโอ้ออกมาแล้วครับสวยงาม
สวยครับ
ตายแล้วอยากกินจังเลยเยอะ
สวยงามครับโอ้โห น่ากินมากครับผม
โอ้ยมันชุ่มดีเหลือเกิน
นี่ของทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมจากที่ได้เอาเนื้อปลา
เนื้อปลาที่เป็นก้อนๆนะฮะ
เซลฟิชหรือว่าปลากระทงร่มเนี่ยนะครับผมไปจี่ในกระทะเรียบร้อยตอนนี้หั่นออกมาปุ๊บโอ้โหสวยงามน่ากินมาก
อ่าแล้วนี่ใช้อะไรครับเนี่ย
นะครับ นี่ครับทางทางเชฟผู้ท้าชิงครับมามาแล้วครับนี่ครับเอาใส่แว่นตาแล้วน่าจะเป็น
ครับผม มีใส่แว่นด้วยครับ
liquid nitrogen แน่นอนมาแล้วครับมา
มาแล้ว อันนี้คือวิธีที่ถูกนะครับ
เทคได้ละ
ครับ
เจ็ดชิ้น
ป้องกันไว้ดีกว่านะครับกันไว้ดี
ถูกต้องครับ
นะฮะ
อย่าอย่าไปใช้แบบ
กว่า ประมาท
ครับ
ประมาทไม่ได้ครับ
ครับผม
แหมเชื่อจริงๆแกเรียนจาก YouTube แล้ว
อ่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
โอ้แกบอกว่ามิชลินสตาร์มาสอนแกเยอะมาก
เก่งมากนะ
ฮะ
ฮะ
คะ
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิง สุดยอดเชฟระดับ top สิบ อาหารสไตล์ molecular ของประเทศไทย ก็ได้เริ่มโชว์ลีลาและเทคนิคในแบบ molecular เนรมิตเมนูอาหารที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ออกมาให้ได้เห็นกันแล้ว ผลการแข่งขันในครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาด